สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนนะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพฤหัสเนาะครับเนาะ ครับ วันพฤหัสที่ 4 แหละครับ ครับ ของเดือนกรกฎาครับ กรกฎาคมครับ ปี พ.ศ. 2567 แหละครับ ครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ ครับ กดติดตามนำครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ทางช่องก็มีแนวทางจากปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ เป็นชุดต่องวดของปู่ขุนครับ ชุดต่องวดของปู่ขุนครับ ปกติเพิ่นก็ออกมาแบบนี้แหละครับ ก็ใกล้ๆ มื้อเลขสิออกเพิ่นก็เน้นย้ำมาอีกชุดหนึ่งครับ อันกดติดตามไว้ครับ ชุดต่องวดเพิ่นครับ เข้าทุกงวดแหละครับ สำหรับชุดต่องวดของปู่ขุนเนาะครับเนาะ ครับ มาดีครับ ถือว่ามาเป็นแนวทางแหละครับ เป็นแนวทางให้เอฟซีทุกผู้ทุกคนพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ ก็ออกก่อนหมู่ล่ะครับ ถือว่าเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าลอตเตอรี่มาก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ หาเบิ่งครับ สำหรับชุดต่องวดของเพิ่นครับ บ่ผิดหวังครับ ครับ นี่เป็นงวดที่แล้วครับ งวดวันที่ 1 นะครับเนาะ ครับ วันที่ 1 วันที่ 1 กรกฎาคมล่ะครับ ครับ ชุดที่แล้วนะครับ ครับ บนล่างของปู่ให้ไปที่ 05 67 89 ล่ะครับ ก็เข้า 89 เต็มๆ เนาะครับเนาะ ครับ 8 กับ 9 ก็มาครับ สำหรับตัวเลขของปู่ 0 ก็มา มาสามตัวครับ สำหรับอันนี้เป็นเลขวินเพิ่นนะครับเด้อครับ เลขจับคู่ของเพิ่นก็มา 8 มา 9 ก็มี 0 นะครับเนาะ สำหรับเลขที่ออกเมื่อกี้นี่ก็เป็น 503 เลขล่างก็ 89 แล้วครับ เข้าของปู่เต็มๆ แล้วครับ 8 กับ 9 ครับ อันนี้ก็บ่ผิดหวังครับ กับสำหรับเลขรูดของเพิ่น ของปู่ให้มางวดที่แล้วครับ เพิ่นรูดไปที่ 9 ครับ เฮาเอา 8 ไปจับใส่ก็ถืกแล้วเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นรูด 9 ครับ ก็เข้าของเพิ่น 9 เต็มๆ แล้วครับ 9 กับ 8 เนาะครับเนาะ ครับ เอา ก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่ละครับ สำหรับตัวเลขของปู่งวดที่แล้วงามครับ มางามครับ เพิ่นให้มาจับคู่ก็มี 05 06 07 ครับ ก็ศูนย์หลายครับ ทั้งศูนย์นะครับ 05 06 07 ครับ 58 กลมเด่นครับ ก็ติดตัวท้ายอีกก็ 90 อีกครับ 90 97 ครับ เพิ่นจับคู่มาบ่แม่น 98 เนาะครับเนาะ เป็น 97 ซะ อันนี้ก็ถือว่าหลุดแต้มหนึ่ง แต่ว่าเป็นเลขกลับ แต่ส่วนมากเพิ่นจะจับ 98 มาตลอดล่ะครับ เห็นบ่ครับนี่ครับ 95 เลขสามตัวของปู่ก็ 958 ตัดเล่นก็คือสิถืกอยู่เนาะครับเนาะ เลข 5 ก็มา เลข 9 ก็มาครับ ถือว่างามครับ 597 ครับ สำหรับตัวเลข เลขสองคู่สองหาง งวดที่แล้วนะครับเด้อ นี่ครับ ครับ อันเป็นงวดที่แล้วของปู่ครับ ก็เพิ่นเดินมาแบบนี้ครับ สำหรับชุดต่องวดของปู่นะครับเด้อครับ เอามาต้อนมาฝากครับ เอา เข้ามาเบิ่งครับที่นี่ครับ เข้ามาเบิ่งตัวเลขต่องวดไปเลยครับ เพิ่นส่งมาแล้วครับ สำหรับชุดนี้ครับ ครับ เป็นชุดรัฐบาลเนาะครับเนาะ รัฐบาล รัฐบาล ชุดต่องวดล่ะครับ รัฐบาลต่องวดเนาะครับเนาะ ครับ เอา รัฐบาลต่องวด ประจำวันที่ 16 ล่ะครับ 16 กรกฎาคม 67 เป็น พ.ศ. นะครับเด้อ ครับ ครับ สำหรับชุดต่องวดของปู่ ปู่ต่องวดไปก็มีบนล่างคือเก่าล่ะครับ ครับ ลักษณะเก่าเนาะครับเนาะ ครับ ลักษณะของปู่ก็เป็นแบบเก่าบนล่าง บนล่างปู่ให้ไปที่ 0 1 2 5 7 9 ครับ 8 บ่มีครับ บ่มีตัวใดก็เบิ่งเอาครับ พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขของปู่ สำหรับเพิ่นมาอยู่ครับ ชุดนี้เพิ่นให้ 0 1 2 5 7 8 อันนี้เป็นชุด อันนี้เป็นเลขจับคู่ครับ เลขวินของเพิ่น ของปู่เด้อครับเด้อครับ สำหรับเลขวิ่งรูด ปู่วิ่งไปที่ วิ่งเด้อครับเด้อ เลขวิ่ง วิ่งไปที่ 7 ครับ 7 ตัวเดียวครับ งวดนี้ครับ มี 7 ตัวเดียว จับคู่ครับ มีหกคู่ ปู่ให้มาหกคู่ครับ มี 07 เลขจับคู่นะครับเด้อครับ 07 27 แล้วก็ 52 เลขสิอยู่ประมาณนี้แหละครับ สำหรับตัวเลขของปู่มาต่องวดเลยครับ 57 57 ครับ 57 71 ครับ เด่น 7 เนาะครับเนาะ เพิ่นบ้านเด่น 7 ตัวสุดท้าย 97 97 นี่บ่ถิ่มครับ งวดที่แล้วก็ 97 ตัวสุดท้ายของเพิ่น เพิ่นกลมให้พร้อมครับ แต่ว่ามันออก 8998 เนาะครับเนาะ ครับ ครับ อันนี้เป็นตัวเลขชุดต่องวดนะครับ มี 07 27 52 57 71 97 ครับ เอา สามตัวเพิ่นก็จับมาให้เนาะครับ จับมาให้สองหาง สำหรับสามตัวนะครับเด้อ เพิ่นจับไปที่เลขสองตัว ปู่จับไปที่ 527 แล้วก็อีกตัว 752 752 เอา ถือว่าคู่เดียวก็ได้ ถือว่าหางเดียวก็ได้ กลับเอาครับ ของปู่นี่ไปกลับเอาเด้อครับเด้อครับ บนล่างเพิ่นก็ให้มาแล้วครับ สำหรับเลขวิ่งเพิ่นให้มาก็ 7 ละครับ อันนี้เป็นชุดของปู่ขุนชุดต่องวดครับ ครับ ให้พิจารณาเบิ่งเด้อครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นมางามครับ ปู่ขุนเนาะครับเนาะ โลโก้ให้เพิ่น ปู่ขุน ปู่ขุนพารวยล่ะครับ ปู่ขุนพารวยครับ รวยแท้งวดนี้ครับ สำหรับเลขวิ่งเลขรูดของปู่กับเลขวิน เลขจับคู่ของปู่ก็ถือว่ามางามเนาะครับเนาะ ชุดที่แล้วครับ ชุดนี้ปู่ก็ให้มาแล้วครับ ตัวเลขงามๆ อันนี้เป็นชุดต่องวดแล้วครับ ครับ มาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นครับที่นี่ครับ รัฐบาลชุดต่องวดนะครับเด้อ เอาไปโชคไปหมานงวดวันที่ 16 ครับ วันที่ 16 กรกฎาคมครับ บนล่างครับ เลขวินเลขจับคู่ของปู่ ให้จับคู่เอาครับ มักตัวใดจับเอาครับ ผู้ใดได้วิ่งมาตัวใดก็จับเอานำปู่ก็ได้ครับ เลขวิ่งเลขรูดของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ เอา สำหรับปู่จับวิ่งรูดมาก็ 7 ตัวเดียวครับ สำหรับเลขกลมเด่นปู่ขุนกลมเด่นไปที่ 27 ครับ 27 52 ครับ 52 ครับ มี 57 ตัวรองของเพิ่นครับ กลมเด่นเลขสามตัวครับ เลขสามตัวปู่กลมเด่นไปที่ 527 ครับ เพิ่นกลับให้พร้อม กลับเรียบร้อยครับ สำหรับชุดนี้ครับ เอามาต้อนมาฝากเอฟซี เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ราคาลืม เพิ่นออกต่องวดไปเลยเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขงามๆ ครับ รัฐบาลชุดต่องวดครับ สำหรับตัวเลขปู่ขุนบนล่างเด้อครับเด้อ เพิ่นไปทั้งบนทั้งล่าง 012579 ล่ะครับ สำหรับเลขวิ่งปู่วิ่งไปที่ 7 ครับ ปู่กลมเด่นไปที่เลขสองตัวกับ 27 ครับ 52 เนาะครับเนาะ ครับ ครับ เอามาต้อนมาฝากเอฟซีด้วยครับเด้อ ครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ เฮงๆ ปังๆ ครับ ครับ สำหรับชุดนี้ก็งามครับ สำหรับตัวเลขของปู่นะครับเด้อ ครับ เอาไปจับเบิ่ง พิจารณาเบิ่งครับ ลอตเตอรี่หาเบิ่งครับ ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ ครับ ครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้ขัดก็ผ่านครับ ตัวเลขงามๆ นะครับเนาะ ครับ หาเบิ่งลอตเตอรี่นะครับเด้อ สนับสนุนรัฐบาลครับ รัฐบาลไทยครับ ถ้าลอตเตอรี่มาแล้วก็ถือว่าจับไปเลยเนาะครับเนาะ ครับ เอา พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ